ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ตกถังทอง แสนล้าน เรือนหอหลังงาม บีมาติกา ตกถังทองสามีแสนล้าน สิบปีชีวิตพลิก ตกถังทองตระกูลใหญ่ เรือนหอหลังงามบีมาติกา ก้าวขามาเป็นสะใภ้แสนล้าน ยังทำงานหนัก ไม่แบมือขอเงินสามี ตกถังข้าวสารคงจะน้อยไปสำหรับอดีตนางเอกคนนี้ เมื่อเธอเป็นเหมือนเจ้าหญิงดังตกถังทอง ได้ก้าวขาเข้าเป็นสะใภ้แสนล้านเรียบร้อย สำหรับนางเอกสาวสวยช่องเจ็ดอย่างบีมาติกา เป็นนางเอก และสร้างชื่อเสียงจนโด่งดังไปทั่วประเทศ แม้จะเป็นนางเอกขอทาน ที่ใครๆก็รู้จัก แต่ชีวิตจริงนอกจอของเธอนั้น บอกเลยสาวคนนี้ไม่ธรรมดา หลังจากคบหากันมายาวนานถึง เก้า ปี เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สาม ปีที่ผ่านมา นักแสดงสาว บีมาติกา อรรถกรศิริโพและแฟนหนุ่มไฮโซกร กรกิจ จุลางกูล ทายาทเครือซัมมิตกรุ๊ป ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ของไทยรายใหญ่ที่สุด มูลค่าธุรกิจกว่าแสนล้าน ก็จัดงานฉลองวิวาห์ ชนิดที่ว่าหรูหราสมฐานะเอามากๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ หรือแม้กระทั่งชุดเจ้าสาวนั่นเอง มูลค่าเหยียบถึง แปด หลักด้วยกัน ขนาดชุดเจ้าสาวยังหรูหราขนาดนี้ ทั้งคู่ทุ่มทุนในการเปิดกิจการ และสร้างเรือนหอด้วยกัน เพื่อเพื่อเตรียมต้อนรับทายาทคนแรกที่ทุกคนตั้งใจ เพื่อเติมเต็มความสุขความสมบูรณ์ให้กับครอบครัวให้มากที่สุด จนตอนนี้สาวบีก็ยอมห่างจากวงการบันเทิง เพื่อทุ่มเทเวลาทั้งหมดในการดูแลตัวเองให้เต็มที่ และเมื่อไม่นานมานี้ เธอเองได้จับมือสามี อย่างไฮโซกรประกาศข่าวดี หลังแต่งงานไปเมื่อปลายปี หกสอง ใช้ชีวิตคู่สามีภรรยากันมาได้ปีกว่าแล้ว นักแสดงสาวบีมาติกากับสามีนักธุรกิจหนุ่มกรก็สมหวังแล้ว หลังจากที่รอคอยมาตลอด ในที่สุดสาวบีควงสามีประกาศข่าวดี เตรียมตัวกำลังเป็นคุณพ่อคุณแม่ และได้ให้กำเนิดลูกชายตัวน้อยเป็นทายาทคนแรกของตระกูลแสนล้าน ท่ามกลางความยินดี เรียกว่าเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบไร้ที่ติจริงๆครับ และต้องขอชื่นชมในความสามารถ และความขยันของอดีตนางเอกสาวมากๆ เพราะถึงแม้ว่าเธอจะตกถังทองแสนล้าน แต่บอกเลยว่าเธอคนนี้ยังทำงานขยันตัวเป็นเกลียว ไม่เคยนิ่งดูดาย เพื่อให้สามีคอยดูแลแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเองครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก True Store Media ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ